ไม่ใช่เล่น
ไม่ใช่เล่นๆ
ๆ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพีนะคะในไม่ใช่เล่นเล่นทาง DIT Channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้พีกำลังอยู่บนรถตู้ที่จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ นัดผู้ชายหนึ่งคนไว้นะคะขาวตี๋แล้วก็เป็นขวัญใจแม่ยก วันนี้จะพาเที่ยวแล้วก็พาซื้อของฝากแบบจุกๆนะคะ ของดีของอุตรดิตถ์ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปพบกันที่นู่นเลยค่ะ
ฮัลโหลเจ๊พีผมมาถึงแล้วนะครับเจ๊ถึงไหนแล้ว
ฮัล โหลฮัลโหลใกล้ถึงแล้วจ้า
อ๋อ
กำลังซิ่งไปเลยจ้า
รถเจ๊สีอะไร
สีขาว เดี๋ยวนะเสียงออฟทำไมมันเหมือนก้องก้องกังวานเหมือนจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวผมวางสายก่อน
ออฟ
เอ้า ไหนว่ากำลังจะเข้ามาไงเนี่ยนะรถสีขาวเจ๊
ก็สีขาวไงก็
ปาโถ
ต้อนรับออฟเข้าสู่รายการไม่ใช่เล่นๆค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะจะพาออฟมาช็อปของดีที่อุตรดิตถ์ค่ะ
ครับ
ที่อยู่ในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในหมู่บ้านทำมาค้าขายนั่นเองค่ะ
คราใดที่มาน้ำปลาท่าปาด
เย้ ผิดอำเภอแล้วไหม
น้ำท่าปลาน้ำปาด
ท่าปลาน้ำปราดเอามารวมกันเป็นน้ำปลาเฉยงง
ขอโทษครับคุณผู้ชม ขอโทษเจ้าของที่นะครับ
อะ
คราใดที่มาท่าปลาน้ำป่าเจาะถึงมีธรรมชาติเลิศรู้
ตึงโป๊ะ จริงค่ะ
วัฒนธรรมคงเฉียบน่าดู
น่าดูจ้ะ
จนอยากมาอยู่ ที่นี่
ที่นี่
อ๊อฟศุภณัฐยังไม่มีแฟน หาคนควงแขน คงดีเฮ้ย
เตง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 ไปค่ะหมู่บ้านทำมาค้าขายโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะเริ่มดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี
แต่
2560 แล้วเพื่อให้ชุมชนวิสาหกิจต่างๆนะคะดำเนินโครงการได้แล้วก็มีรายได้กลับสู่ชุมชนนะคะเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้ยั่งยืนแล้วก็จะได้พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ยั่งยืนเติบโตต่อไป
อ๋อ นี่ผมไปได้ยินเรื่องเล่าเรื่องนึงมาเขาบอกว่าคนเก่าคนแก่ของที่เนี่ยเขาบอกว่าที่นี่จะมีพื้นที่
เรื่องอะไรจ๊ะ ค่ะ
30,000 กว่าไร่ที่เอาไปทำพืชเศรษฐกิจแล้วเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเจ้าของที่คือคุณทศพลฮะ
ทำไมคุณทศพลน่ะ
คือเราต้องขอบคุณคุณทศพลมากเลยนะเพราะว่าเขาคือทศพลหิมพานต์
จริงอ่ะ เย้
<laughs> จริงไม่จริงไม่รู้นะอันนี้ผมอยากรู้ความจริง้
อันนี ไม่จริงแต่ที่จริงนั่นก็คือการที่กรมการค้าภายในที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องต่างๆนะคะของว่าทำมาค้าขายเนี่ยหลักๆก็จะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์พัฒนาบรรจุภัณฑ์ข้อที่2เนี่ยก็คือช่วยพัฒนาศักยภาพแล้วก็ทักษะวิสาหกิจชุมชนนั้นๆอย่างที่3นะคะช่วยหาช่องทางการจัดจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ออนไลน์ตอนนี้จำเป็นมากเพราะโควิดมาอย่างที่4ก็คือช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะเข้ามาส่งเสริมแล้วก็ให้ความรู้ในด้านนี้ค่ะแต่ว่าวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านทำมาค้าขายบ้านหาดไก่ต้อยแห่งนี้กรมจะช่วยในด้านไหนบ้างเราต้องไปหาคำตอบกันค่ะ
ครับ ครับ อุ้ย ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยอยากรู้เลยพาไปที
ช่วยเอาทศพลหิมพานต์ไปเล่นตรงนู้
อ๋อ
เฮ้ย
<laughs>
เล่นไม่เตรียมเลยโอ้แม่แอนมาแล้วสวัส้ดี
โอ สวัสดีค่ะ
แอนเหรอจ้าสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นสวนมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ครับ
อยู่ที่อำเภอท่าปลาเนาะ
เราไม่เคยเห็นเนาะออฟเนาะ
เราจะเจอสัตว์ในวรรณคดีไหมเนี่ย
หรือไม่ คือเราไม่เคยเห็นปกติเรากินเลยอ่ะเราไม่เคย
ใช่
ใช่ค่ะไม่เคยเห็นต้นค่ะ
มาชมสวนแบบนี้
นี่ครั้งแรกเลยเนี่ยเห็นเป็นต้นเห็นต้นมะม่วงหิมพานต์
ลองดู เหรอคะ ใช่ค่ะ
คือเขาต้องปลูกกี่ปีเราถึงจะใช้งานเขาได้ค่ะ
ครับ
3 ปีค่ะ3 ปีนี้จะเริ่มให้ผลผลิตแล้วค่ะ
เรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนอำเภอท่าปลาเนาะ
เดี๋ยวให้แม่เดินมาชมสวนเบาๆสักหนึ่งกลุ่ม
จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นของมะม่วงหิมพานต์นะคะต้องบอกเลยว่า
ครับ
มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาส่งเสริม
ค่ะ
นะคะ โดยเฉพาะ เรื่องการตลาดก็ต้องยกให้กรมการค้าภายในนะคะ กระทรวงพาณิชย์
มีแน่นะคุณแม่มันอยู่ยอดไหนมันอยู่ยอดไหนี
ม ข้างบนข้างบนมีไปเลย
อ๋อ ได้
มันไม่เคยเห็นปีนี้ที่จะต้องขึ้นต้นไม้นะคะทุกคนไปเลยอยู่ข้างบนข้างบนขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเห็นแล้วนะออฟทำไมออฟยังไม่เห็น
ได้ อีกเหรอขึ้นไปอีกเหรอ เอา เฮ้ยทำไมอยู่ข้างบนมันไม่เห็นล่ะ ครับผมไหนอะ
เดี๋ยวหาดีๆถามตรงนี้ก่อนว่าน้องมีทำประกันหรือเปล่าแขนขาอะไรอย่างนี้ต่างๆนี่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
มันไปไหนอะครับ ทำไมเจอผมเก็บมดกินแล้วนะ
อยู่ฝั่งเก่ง
เดี๋ยวผมถามก่อนปกติแล้วมะม่วงหิมพานต์อ่ะมันออกผลหน้าไหนครับ
เมษา
เมษา
แล้วนี่
จริงๆแล้วผลผลิตมันจะร่วงลงพื้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
พาไปอีก
ผลผลิตจะร่วงลงพื้นเก็บตาม
อ๋อ
ไม่ต้องลำบากปีนเลย
พื้น
ว่าง่ายๆนอกจากเดือนผิดแล้วกรรมวิธีก็คือผิดไม่ต้อง
ใช่ไหม
ใช่
ปีนอีกต่างหาก
ไม่ต้องปีนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ผลิตนะคะ
โอ้
ขั้นตอนของเขานะคะก็คือเราจะเก็บเม็ดที่หล่นจากต้น
ครับ
ค่ะ
นำมาตากแดดทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วัน
ตากแดดที่โรงเรือนด้วยแสงอาทิตย์ด้วย
ใช่ค่ะตากแดดไว้แล้วเสร็จแล้วก็เก็บเข้าโกดัง
ใช่ไหมคะ
แล้วก็นำมาต้มในน้ำเดือด
โอ
แล้วถึง้จะนำมากระเทาะ พอกระเทาะเสร็จปุ๊บก็จะกลับไปตากใหม่นะคะ
โอ้
จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ที่นำไปตาก
ครับ
ว้าว
นี่
อันนี้คือยังถือว่าสดยังสด
หุย
ใช่ค่ะยังสด
อยู่
แล้ว
อยู่
โอ้โจโหถือว่าใหญ่นะ
เม็ด คือเม็ดอวบอ้วนมากๆทุกคนคะขออนุญาตนะจ๊ะ
สมมติแม่จ๋าสมมติตากไป หลายแดดแล้วเนี่ยมันจะมีขนาดที่ย่อลงไหมครับ
สีมันจะเปลี่ยนค่ะ
สีเปลี่ยนเฉยๆ
ตัดขนาดเท่านี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ สีจะเปลี่ยนเป็นสีแดง
เห็นแม่บอกว่ากรรมวิธีการแกะนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทีแรกพีกับออฟก็แบบเอ๊ะเราจะลองแกะดูไหมแต่ว่าทางแม่บอกว่าลูกอย่าพึ่งเลยลูกเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่
เดี๋ยวผิวสวยๆนี่จะเสีย
ผิวสีสวยผิวสีน้ำผึ้งของฉัน
<laughs>
อันนี้เราก็ให้ผู้เชี่ยวชาญอ่ะบรรดาแม่ๆนะคะของชุมชนนี้เขาแกะกันไปดีกว่า
ใช่ค่ะ
เราไปถึงขั้นตอนการคั่วดีกว่าไหมคะแล้วก็ปรุงรสเราจะได้ชิมเลยออฟ
โอ้ดีเลยครับผม
ดีไหมคะ
อันนี้เป็นวิธีการอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ตัวนี้ไม่ใช้น้ำมัน 100% ตัวนี้จะมีรสชาติที่หวานธรรมชาติของเม็ดด้วย
ตอนนี้สามารถชิมได้ไหมแม่ครับ
ชิมได้ค่ะแต่ระวัง
แต่ร้อนร้อนไหมคะ
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมากนะออฟระวังนะออฟ
เอาลอง
งั้นเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันดีกว่าจะได้ชิมหลายๆรสดีไหมคะ
ใช่ครับผม
และนี่คือบรรจุภัณฑ์หรือแพคเกจจิ้งนะคะ ที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ มาช่วยที่หมู่บ้านทำมาค้าขายบ้านหาดไก่ต้อย จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สวยๆอย่างนี้นี่เองค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้ต้องขอบคุณแม่แอนมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะพาไปชมสวนแล้วก็กรรมวิธีในการทำรวมทั้งพาไปช็อปผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ด้วยขอบคุณ
ครับขอบคุณครับผมนี่ก็
ค่ะ
ก็
ไม่มีอะไรจะให้นอกจากกอดดีๆให้คุณแม่นะ
อันนี้
มีรสอะไรบ้างยังไงบ้างอะเนี่ย
มีหลายรสมาก ออฟชอบแบบว่ากินแบบว่าแบบคือแบบว่า plain ๆหรือว่าชอบมีรสชาติหน่อย
ผมชอบเค็มมาสิ
ๆนี่ต้องรสนี้รสนี้
เค็ม
ต้มยำดีไหม
เค็มแซบเค็มแซบต้มยำ
ดีไหมดีไหม
อ้าวดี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 
อ่ะกับแกล้มต้องมาละ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเหมาะ อันนี้คือฝากน้องย่าได้รสงาขี้ม่อนเพราะน้องย่าเป็นคนรักสุขภาพ
นี่อะไร
นี่เขาก็มีรสปาปริก้าอะไรอย่างนี้อีก ถ้าเกิดเราอยากทานแบบว่าหลายๆรสก็เอาก็ซื้อไปถุงเล็กๆ เอาละเราได้ของฝากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันค่ะ ทำไมเหมือนแคชเชียร์หน้าคุ้นๆยังไงไม่รู้ เหมือนเคยเจอกันที่ตลาด
จะไปคุ้นได้ไงที่นี่อุตรดิตถ์
เหมือนเคยเจอคนนี้ที่ตลาดพลู
มาจากกรุงเทพนี่นะ
จริงพูดจริงจริง
เจ๊เนี่ยนะ ไหนดูหน้าใกล้ๆสิ
ถอดแว่นหน่อยไหมถอดแว่นหน่อยไหมคะ นั่นไง
ผลิตภัณฑ์ชุมชนนี้เนี่ยอะไรอะไรก็น่ากินไปหมดเลย
ใช่ซื้อเป็นของฝากได้เลย
แคชเชียร์กินได้ไหมครับเนี่ย
อ๊อบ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 เอ้ยฉันเหมือนเป็นส่วนเกินของเขาไหมฉันต้องออกมาจากเฟรมนี้ไหมบอกก่อนตรงนี้อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งออฟนะคะแล้วก็ธัญญาที่มาเป็นแขกรับเชิญในไม่ใช่เล่นๆด้วยแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนมากค่ะอย่าลืมไม่ใช่เล่นๆและ DIT Channel ด้วยบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เล่นเล่น
เล่นๆ